การเมืองกัมพูชายังเน้นระบบครอบครัว นิยมให้ลูกหลานสืบทอดอำนาจต่อ มหาวิทยาลัยในยุโรปสำรวจพฤติกรรมการใช้บันไดเลื่อนของผู้คน เพื่อพิจารณาว่าควรออกระเบียบมารยาทสากลหรือไม่ จากนั้นชมการแข่งขันเครื่องร่อนสุดสร้างสรรค์ในเมืองหลวงของรัสเซีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกนะคะก็กลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำอย่างนี้ค่ะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็รับชมสดๆได้พร้อมกันทั่วโลกค่ะที่ www.bugaboo.tv รวมถึงพูดคุยกับรายการเกาะกระแสโลกนะคะได้ที่แฟนเพจค่ะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
ครับเกาะกระแสโลกวันนี้ก็ต้องตามติดเรื่องของการเลือกตั้งที่ประเทศกัมพูชานะครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้เองนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ผลปรากฏว่าเป็นไปตามคาดทุกอย่างนะครับก็คือพรรค
ค่ะ ค่ะ
CPP ของสมเด็จฮุนเซนสามารถชนะนะครับได้ครองเสียงข้างมากเหมือนเดิมนะครับเป็นสมัยที่
อืม ค่ะ
5 ติดต่อกันขณะที่พรรคฝ่ายค้านของนายสมรังสีเองก็ทำได้ดีเกินคาดนะครับจากสมัยที่แล้วเนี่ยได้เพียง
อืม ค่ะ
29 ที่นั่งนะครับตอนนี้ได้มาถึงเกือบ
อือฮึ
1 เท่าตัวเลยคือ
ค่ะ
55 ที่นั่งนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผลการเลือกตั้งที่ออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกหนึ่งสมัยนะครับตามที่เขาได้เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าเขาเนี่ยจะนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกอย่างน้อย
อือฮึ อืม
10 ปีนะครับ
ค่ะ ก็ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะจะเคยประกาศออกมาอย่างนั้นค่ะแต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยก็อายุไม่น้อยแล้วค่ะคือ
ครับ
60 กว่าปีแล้วก็เริ่มมีสัญญาณบ่งชี้มาค่ะว่าเขาเนี่ยกำลังวางตัวทายาทที่จะมาสืบทอดตำแหน่งต่อไปซึ่งคนที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะก็คงจะเป็นคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองและสมเด็จฮุนเซนค่ะก็มีคนที่อยู่ในใจแล้วนั่นก็คือลูกชายคนเล็กค่ะที่ตอนนี้นะคะกำลังได้รับการฟูมฟักจากคุณพ่อแล้วก็เป็นที่คาดกันค่ะว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคนนี้แหละก็คือนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าสมเด็จฮุนเซนยังคงอยู่ในเส้นทางของการเป็นผู้นำประเทศนะครับที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะมาถึงตอนนี้เขาปกครองกัมพูชามาแล้ว
อืม
28 ปีเต็มและเมื่อชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อย 5 ปีนะครับ
ค่ะ
และถ้าบวกกับคำประกาศของเขาที่ยืนยันว่าจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปอีกไม่ต่ำกว่า 10 ปีก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำประเทศที่ถือว่า
อืม
ปกครองประเทศเนี่ยเกือบ 40 ปีเต็มนะครับเป็นอย่างน้อยแต่งานเลี้ยงเนี่ยก็ต้องมีวันเลิกลานะครับอย่างที่เราทราบกันซึ่งฮุนเซนเนี่ยก็รู้ตัวเองดีว่าคงไม่สามารถที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้นะครับและตอนนี้ตัวเขาเองก็อายุเนี่ยปาเข้าไปถึง
ค่ะ อืม
60 ปีแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องหาคนที่เหมาะสมแล้วก็สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับให้ขึ้นมารับตำแหน่งที่สำคัญนี้ต่อไปในอนาคตนะครับและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นลูกชายคนสุดท้องนั่นเองครับ
อันที่จริงค่ะสมเด็จฮุนเซนค่ะก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาค่ะว่าจะวางมือหรือว่า Early Retire อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่กันแน่
ครับ
แต่ข่าววงในค่ะแล้วก็ความเห็นจากนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาระบุตรงกันนะคะว่าพันเอก Hun Many ลูกชายคนสุดท้องของสมเด็จฮุนเซนค่ะคือคนที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะให้ก้าวขึ้นมาเดินตามรอยในอนาคตเพราะว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนค่ะเช่นเป็นคนหนุ่มวัยเพียง30ปีเป็นนักเรียนนอกนะคะที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีภาพลักษณ์เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงส่วนประวัติเนี่ยก็ไม่ด่างพร้อยค่ะต่างจากลูกนักการเมืองทั่วไปของกัมพูชาที่จะชอบทำตัวให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องปวดหัวอยู่บ่อยๆค่ะ
ครับ ใช่ครับสำหรับพันเอก Hun Many คนนี้ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะนอกจากจะมีภาพลักษณ์ดีแล้วก็มีการศึกษาสูงแล้วเขายังเป็นลูกคนเดียวในจำนวนทั้งหมด 5 คนของสมเด็จฮุนเซนนะครับที่หันมาเอาดีทางการเมืองตามอย่างคนเป็นพ่อนั่นเองซึ่งก็สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็พยายามจะประคบประงมลูกชายคนนี้อย่างเต็มที่โดยมีการวางรากฐานทางการเมืองอย่างเป็นระบบจนตอนนี้นอกจากจะเป็นนายทหารติดยศพันเอกแล้วนะครับก็ยังดำรงตำแหน่งรองเจ้ากรมข่าวด้วยในส่วนของการเมืองในส่วนของทางด้านการเมืองเองนะครับพันเอก
ค่ะ อืม ค่ะ
Hun Many ก็เป็นถึงประธานกลุ่มของสมาชิกพรรค CPP ที่เป็น
อืม
กลุ่มฝ้าของคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับและล่าสุดก็ยังลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตกำปงสปรือด้วยนะครับซึ่งก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างสบายๆ
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ถือเป็นการประเดิมเส้นทางการเมืองนี้ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะและนอกจากพันเอก Hun Many แล้วค่ะสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็ยังวางเครือข่ายอาณาจักรของตัวเองเอาไว้อย่างครบวงจรเลย
ครับ
ลูกชาย2คนค่ะก็เป็นทหารในระดับนายพลค่ะคุมกองกำลังหลักแล้วก็เพิ่งจะได้เลื่อนยศอีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้ส่วนวงการตำรวจค่ะก็ส่งหลานเขยคนสนิทนะคะไปนั่ง เก้าอี้ใหญ่ค่ะเป็นยศนายพลเช่นเดียวกัน
ครับ
รอเพียงเวลาที่ให้เขาอาวุโสกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะก็จะเลื่อนขั้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาในอีกไม่นานนี้ขณะที่วงการสื่อสารมวลชนค่ะก็อยู่ในกำมือของเครือญาติตระกูลฮุนแทบทั้งสิ้นแล้วซึ่งถือว่าครบถ้วนนะคะตามกระบวนทุกอย่างเลยสำหรับการสร้างอาณาจักรก็คือเรื่องของการเมืองการทหารแล้วก็สื่อสารมวลชนค่ะ
ครับทางด้านนายอูวิลักษ์นะครับซึ่งเป็นประธานศูนย์เพื่อสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเขาเนี่ยออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราทุกคนกำลังจะได้เห็นการก่อร่างสร้างราชวงศ์ฮุนกันอยู่นะครับทุกกลไกในสังคมกัมพูชาล้วนแล้วแต่มีคนของตระกูลนี้เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นและมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานแสนนานด้วยนะครับส่วนพรรค CPP นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะมันเป็นธุรกิจของครอบครัวที่มีการส่งต่อกันในเครือญาตินะครับเป็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับส่วนคนนอกเนี่ยที่ไม่ได้มีนามสกุลว่าฮุนนะครับจะไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อืม อือหือ อืม ค่ะคราวนี้นะคะมาดูโครงสร้างการเมืองของกัมพูชากันบ้างค่ะ เป็นที่รู้กันค่ะว่าการเมืองของกัมพูชาเนี่ยก็คล้ายๆกับประเทศอื่นๆนะคะที่ยังไม่พัฒนา คืออำนาจเนี่ยจะอยู่ในมือของผู้คนไม่กี่ตระกูล แล้วก็มีการสืบทอดกันค่ะ เหมือนกับการทำธุรกิจ ซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์ค่ะที่ลูกหลานของนักการเมืองจับคู่แต่งงานกันเองจำนวนมากเลยและหนุ่มสาวพวกนี้ค่ะต่างก็เข้าสู่เส้นทางการเมือง
อืม
หรือว่ากำลังจะเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองแทบทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นทางที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขีดเอาไว้ให้แล้วค่ะ เนื่องจากว่าพอรุ่นพ่อแม่เริ่มแก่เฒ่าก็จำเป็นที่จะต้องหาทายาทไว้สืบทอดตำแหน่งต่อไปค่ะ
ครับ ใช่ครับซึ่งที่จริงแล้วนะครับพวกลูกหลานของคนใหญ่คนโตหรือว่านักการเมืองของกัมพูชาเนี่ยก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกับลูกหลานคนใหญ่คนโตในบางประเทศนั่นเองนะครับก็คือมักจะก่อเรื่องอื้อฉาวโดยไม่ต้องเกรงกลัวกับกฎหมายนะครับเพราะว่าไม่มีตำรวจที่ไหนกล้าจับนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นการสร้างความเอือมระอาให้กับคนทั่วไปเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูว่าพรรค
ค่ะ
CPP ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมักจะเอาลูกหลานหรือว่าผู้มากบารมีเนี่ยมาลงสมัครรับเลือกตั้งนั่นเองนะครับแต่ทางพรรคก็ปฏิเสธรวมถึงตอบโต้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยได้รับการศึกษาดีกว่าลูกชาวบ้านทั่วไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม
คือพ่อแม่เนี่ยมีเงินส่งไปโรงเรียนดีๆหรือว่าส่วนใหญ่ก็เดินทางไปเรียนที่เมืองนอกนั่นเองนะครับจึงมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะนำพานะครับช่วยเข้ามาเนี่ยบริหารราชการให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ
ค่ะ อืม
ซึ่งนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลบางคนยังพูดด้วยนะครับว่าขนาดสมเด็จฮุนเซนนะครับเรียนหนังสือมาน้อย
ค่ะ
ยังสามารถทำงานจนนำพากัมพูชาให้เจริญรุดหน้ามาได้ขนาดนี้แล้วถ้าเป็นลูกหลานของท่านแล้วก็
อืม
ที่เรียกว่าแบบจบมาสูงๆทั้งนั้นนะครับต้องทำงานได้ดีกว่าแน่ๆเลยเพราะว่าไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนานั่นเอง
ค่ะ อืม อ่ะก็เรื่องนี้ค่ะแต่ว่าทางพรรคฝ่ายค้านนะเขาบอกว่าไม่ได้เป็นกังวลเลยค่ะเพราะว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเอาลูกหลานของตัวเองนะคะมาสมัครแทนที่ตำแหน่งของพวกเขาเนี่ยกลับจะให้ผลเสียมากกว่าค่ะเพราะว่าในสังคมใดก็ตามค่ะที่คนดีๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อบ้านเมืองแล้วผู้คนก็จะทนไม่ได้ค่ะและในที่สุดเมื่อทนไม่ได้ก็จะมีการชุมนุมขับไล่และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆ
ครับ
อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ
อืมครับ
พูดถึงนะคะการสืบทอดตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะคือมีอย่างนี้มานานแล้วแล้วก็มีในหลาย
ครับ
ๆ ประเทศด้วยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเอเชียของเราอย่างสิงคโปร์ก็มีการสืบทอดตำแหน่งแบบนี้เหมือนกันค่ะ
อืม อืมใช่ครับที่จริงแล้วเนี่ยพวกลูกหลานนักการเมืองนี่จริงๆก็ไม่ได้ว่าจะเป็นคนไม่ค่อยดีอะไรไปซะทุกคนนะครับหลายคนก็มีความรู้ความสามารถมีการเรียนหนังสือสูงๆนะครับกลับมาช่วยเหลือประเทศชาตินะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าพ่อตัวเองชื่ออะไรหรือว่าเป็นใครนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็ ไม่ต้องไปเที่ยวไปถามชาวบ้านว่ารู้จักพ่อผมไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
เอาละครับก็พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ